สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตาม ถึง เก้าร้อยหกสิบสอง คนมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมันเยอะมากนะ ผมก็เข้าใจอยู่นะว่าใครจะมาดูเนาะ เมื่อกี้มีเสียงพัดลมแล้วก็เลยปิดพัดลมกัน เข้าใจอยู่นะ จริงๆความตั้งใจของผมก็แค่แบบ อยาก ลงคลิปครอบครัวเฉยๆเพราะว่า ลงตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วโทรศัพท์สมัยนั้นก็ ไม่ค่อยดีเท่าตอนนี้นะกลัวพวกมีมมันโทรศัพท์สมัยก่อนก็ไม่ค่อยเยอะนะ ก็แค่อยาก เหมือนกับ ยืม ยืม memory ของเว็บไซต์ YouTube มาแหละครับ ลงไปเรื่อยๆก็ลงเล่นไปเรื่อยๆตั้งแต่ สองพันสิบห้า ลงถ่ายเล่นไปเรื่อยๆจนมาตอนนี้ก็ ไม่ตอนก็ไม่ได้หวังยอดซับหรอกครับแต่ มาตอนนี้ก็ตั้ง เก้าร้อยหกสิบ กว่าแล้วแสดงว่าก็มีคนสนใจหรือว่าสงสารผู้ชายคนนี้ ตั้งแต่ เก้า ปีที่แล้วตอนนั้นยัง ไม่แก่เลยนะดูตอนนี้ดิแก่เป็นลุงแล้วครับ จนตอนนี้ออกจากงานประจำต้องมาเลี้ยงลูก ตอนนั้นถ่ายตั้งแต่ลูกลูกคนโตก็ไม่กี่ขวบนะ จนตอนนี้มีลูกคนเล็กอีกคนหนึ่ง ต้องออกจากงานประจำมาเป็นไรเดอร์เนี่ยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สามขวบแล้ว ก็ยัง ก็ยังต้องเลี้ยงเพราะว่าโรงเรียนบริบาล เดี๋ยวก็ไม่สบายเดี๋ยวโรงเรียนก็หยุดก็ไม่มีคนดูเราก็ต้องดูครึ่งวันไปขับช่วงบ่าย ได้ สามสี่ร้อย ก็ยังดีครับแค่ช่วงบ่าย ถ้าขับเต็มวันก็ได้ หกเจ็ดร้อย ก็ยังดี ทำไงได้นะมีลูกเล็กนะเราต้องเลี้ยงลูกนะ คนอุตส่าห์มาติดตาม โจโจ้ซัง แฟมิลี่ช่องเล็กๆช่องชาวบ้านธรรมดาช่องลุงแก่ๆคนหนึ่งนี่ก็ขอขอบคุณครับตั้ง เก้าร้อยหกสิบสอง แล้วใกล้พันคนแล้วครับแต่ว่ายอดวงยอดวิวยังไงก็ยังไม่ได้หรอกยอด Shorts ต้องสิบล้านก็ ไม่พีไม่มีทางได้สักทีมีแต่คอนเทนต์ไร้สาระ ถ่ายแต่ตัวเอง ถ่ายแต่ลูกก็ ก็ไม่ค่อยมีคนคอนเทนต์มันไม่ค่อยสนุกนะเหมือนเหมือนช่องฝรั่งที่เขาทำกันนะนะเขาทำสนุกน่าสนใจตัดต่อดีมาก เราก็ไม่มีเวลาตัดต่อนะเลี้ยงลูก แล้วก็ช่วงบ่ายก็ต้องไปขับยันสองสามทุ่มมานะไม่งั้นก็นะทำไงได้ แค่มีคนมาติดตามเกือบพันคนนี่ก็ดีใจแล้วครับถ้าครบพันคนเมื่อไหร่ก็คงจะได้ ก็คงจะมีรายได้แต่ยอดวิวก็ไม่ได้อีกยอดวิว คลิป Shorts ต้องสิบล้านเพิ่งจะได้สองหมื่นกว่า ยอดวิววิดีโอธรรมดาต้องเท่าไหร่นะ สามพัน ชั่วโมง ก็เพิ่งจะได้ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงแต่ยอดซับนี้ ก็จะพันหนึ่งแล้วครับก็ขอขอบคุณคนที่อุตส่าห์กดติดตามกดซับกดดูขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มาติดตาม พ่อลูกอ่อนไรเดอร์พ่อลูกอ่อนไรเดอร์ขี้เมาคนนี้รักไรเดอร์น้อยๆแต่ขอรักนานๆ